สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญจริตปัญญาชนเช่นเคยนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะ ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ทั่วโลกก็กำลังให้ความสนใจกับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสหรือปารีสเกม 2024 นะคะซึ่ง แข่งกันมาจนกระทั่งถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่เรื่องที่น่าสนใจในกีฬาโอลิมปิกในปีนี้นะคะถ้าใครติดตามดูแล้วก็จะมีข่าวที่ เรียกว่าเป็นไวรัลกัน ส่งต่อกันแชร์กันไปเยอะแยะเลยนะคะเกี่ยวกับ นักกีฬาที่เข้าแข่ง หลายๆรายนะคะแล้วก็มีรายหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยถ้าเกิดใครติดตามข่าวนะคะก็จะเป็นนักกีฬา ยิงปืนนะคะชาวตุรกีที่ คว้าเหรียญรางวัลไป ด้วยลุคที่ เท่ๆชิลๆเลยนะคะในวัย 51 ปี เรื่องนี้เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ เราจะเห็นว่าอายุก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแข่งขันกีฬาเลยนะคะ แล้วก็ในการแข่งขันกีฬาปารีสเกมในครั้งนี้นะก็ยังมีนักกีฬาที่ อาวุโส ที่มีอายุ มากอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นนักกีฬาจากประเทศจีนนะคะเป็นนักกีฬาประเภทกีฬาปิงปองนะคะ ชื่อเซงจียิงนะคะเธอก็ เข้าได้รับการคัดเลือกเข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ปีนี้เป็นครั้งแรกด้วยวัย 58 ปีนะคะ แล้วก็ในการแข่งขันกีฬา ปารีสเกมในครั้งนี้ก็มีนักกีฬาที่อายุมากที่สุดนะคะ อีกคนหนึ่งก็คือ นักกีฬาขี่ม้าหญิงชาวออสเตรเลียนะคะชื่อแมรี่ฮันนานะคะซึ่งเขาลงแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะเป็นสมัยที่ 7 แล้วนะในวัยถึง 69 ปี แล้วเขาก็แข่งขันครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 1996 แล้วก็แข่งต่อเนื่องมาตลอดเลย แสดงให้เห็นว่า จริงๆแล้วกีฬาเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนโดยเฉพาะวัยสูงอายุก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬาแต่อย่างใดเลยนะถ้าเราลองย้อนกลับไปดู เอาเฉพาะกีฬาโอลิมปิกก็ได้นะที่ในปีที่ผ่านๆมา เราลองมาดูกันนะคะว่ามีนักกีฬาโอลิมปิกที่มีอายุเยอะนะคะหรือนักกีฬาอาวุโสเนี่ยร่วมแข่งขันอะไรกันบ้างนะน่าสนใจมากเลยนะอย่างเช่นกีฬาว่ายน้ำเนี่ย ก็มีนักกีฬา แข่งขันหลายทีมนะคะแล้วก็ทีมสหรัฐเนี่ย ก็แข่งขันได้คว้าเหรียญมาได้หลายเหรียญเหมือนกันด้วยวัย 41 ปีนะคะ การแข่งขันกรีฑาค่ะก็มีนักกีฬาของ ประเทศสโลวีเนียนะคะลงแข่งขันโอลิมปิก 7 สมัยด้วยวัย 52 ปี กีฬาฟันดาบก็มีในวัยแบบประมาณ50ปีขึ้นไปนะ ยิงธนูนะก็มีสถิตินักกีฬาหญิงที่อายุมากที่สุดคว้าเหรียญทองไปด้วยนะประเภทบุคคลในวัย53ปี ก็มีกีฬาอื่นๆเช่นขี่ม้านี่เชื่อไหมคะว่ามีนักกีฬา สูงอายุเนี่ยลงขี่ม้าตั้งแต่วัย65ปี67ปี70ปีก็มี71ปีก็มีแล้วก็มากที่สุดเลยนะคะเจ้าของสถิติที่อายุมากที่สุดก็คือ72ปีกับอีก200กว่าวันนะอันนี้คือสูงสุดเลย ส่วนกีฬาอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นยิงปืนนะคะยิงปืนอย่างปีนี้ที่บอกเมื่อกี้ก็คือ51ปีแล้วก็จะมีที่ครองสถิตินักกีฬาอายุมากที่สุดของยิงปืนเมื่อปี1912ก็คือด้วยวัยที่64ปีนะ จะเห็นว่ากีฬาหลากหลายประเภทนะมีประโยชน์มากๆเลยต่อผู้สูงอายุนะแล้วก็ วงการแพทย์เองเขาก็ออกมาย้ำแล้วก็รณรงค์ ให้ผู้สูงอายุออกกำลังกายเป็นประจำนะแล้วก็ แนะนำว่าเลือกกีฬาประเภทไหนก็ได้นะที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็มีประโยชน์นะกับตัวเอง คือทั้งร่างกายทั้งจิตใจเนี่ยได้ประโยชน์หมดเลยนะ ลองมาดูว่าถ้าเกิดว่า ในกลุ่มผู้สูงอายุนะที่เลือกที่จะเล่นกีฬาเป็นประจำนะสิ่งที่จะได้ ประการแรกเลยเกี่ยวกับจิตใจนะก็คือในเรื่องของการเข้าสังคมการมีเพื่อนนะมีพบปะเพื่อนฝูงที่ชื่นชอบในกีฬาประเภทเดียวกันมีการรวมตัวกันเพื่อเล่นกีฬาเพื่อความสนุกสนานแล้วก็มีเพื่อนคุยเพิ่มด้วยนะมีเพื่อนคิดด้วยนะ กีฬาช่วยให้อารมณ์แจ่มใสผ่อนคลายอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แน่นอน เวลาที่เราเล่นกีฬาเราก็จะมีสมาธิมากๆเราก็จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการแข่งขันทำให้เรา ตัดความกังวลหรือความเครียดหลายๆอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราไปได้ในระยะหนึ่งนะ กีฬาก็ช่วยในเรื่องของการ ลดภาวะซึมเศร้า นะคะใครที่เป็นโรคหรือเป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็อยากแนะนำเนาะให้หันไปเล่นกีฬาดูนะส่วนประโยชน์ทางร่างกายก็มีเยอะมากเลยนะคือกีฬาเล่นกีฬาก็คือจะเท่ากับได้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะแล้วก็การออกกำลังกายก็ ช่วยมีประโยชน์กับผู้สูงอายุมากมายเลยนะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันความเสี่ยงในการหกล้มนะประโยชน์ของการเล่นกีฬาสำหรับผู้สูงอายุนะอันหนึ่งที่ คิดว่าได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะท่านผู้ฟังก็คือในเรื่องของการ คือกีฬาเนี่ยช่วยเพิ่มความมั่นใจ ให้กับผู้สูงอายุในการที่จะเคลื่อนไหวร่างกาย ผ่านการฝึกฝนกีฬาต่างๆเพราะอะไรเพราะผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะกลัวการหกล้มนะพอกลัวการหกล้มก็จะไม่ค่อยยอมเดินไม่ค่อยยอมเคลื่อนไหวร่างกาย นี่พอเราได้เล่นกีฬาเนี่ยความมั่นใจมันกลับคืนมาทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะมีแรงจูงใจที่จะช่วยให้เราได้เคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง พอเวลาที่เรามีความกระฉับกระเฉงขึ้นเราก็สามารถที่จะควบคุมการใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่าง มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะนอกจากนั้นแล้วกีฬาก็ช่วยสุขภาพเนาะหลายๆอย่างเช่นลด ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหัวใจหลอดเลือดอันนี้ก็ช่วย ได้เยอะเหมือนกันนะคะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อนะเสริมความหนาแน่นของกระดูกรวมถึงช่วยในการประสานงานให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานอย่างสมดุลนะ ผู้สูงวัยทั้งหลายนะที่สนใจก็อาจจะถามว่า แล้วเราอยากจะเล่นกีฬาเนี่ย กีฬาประเภทไหนนะที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคะควรจะเลือกประเภทไหนดีอันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญเนาะเขาก็แนะนำกีฬาที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะอันนี้เขาก็ไม่ได้แนะนำเฉยๆนะคะเขาก็มีการทำวิจัยในกลุ่มผู้สูงอายุที่มาเข้าร่วมโครงการด้วยว่าการออกกำลังกายประเภทไหนที่ทำให้สุขภาพดีขึ้นที่มีผลดีต่อร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมนะ ก็มีแนะนำหลายอย่างเหมือนกันนะท่านผู้ฟังลองฟังดูแล้วว่า กีฬาประเภทไหนที่ ท่านผู้ฟังชื่นชอบแล้วก็อาจจะลองเริ่มต้นเล่นดูก็ได้นะกีฬาประเภทแรกที่เขาแนะนำก็คือ เทนนิสหรือแบดมินตันนะกีฬาทั้งสองประเภทนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการ ปรับปรุงในเรื่องของการประสานมือและประสานตาของเรานะช่วยในเรื่องของสุขภาพหัวใจสุขภาพปอดนะทำให้ร่างกายแข็งแรงทั้งส่วนบนส่วนล่างเลยนะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเทนนิสเนี่ยมันต้องใช้พละกำลังมากเนาะจริงๆเล่นเทนนิสเนี่ยใช้กำลังมากกว่าแบดมินตันนะ คือทั้งสองประเภทกีฬาเนี่ยใช้ความเร็วทั้งสองอย่างก็คือวิ่งนะวิ่งแล้วก็ตีลูกนะมีนอกจากวิ่งแล้วก็มีกระโดดด้วยนะทีนี้สิ่งที่เราต้องระวังนิดนึงคือโดยเฉพาะกีฬาที่ใช้ความเร็วอย่างกรณีพวกนี้นะก็คือในผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุมากพอสมควรนะ อย่างกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยเพิ่งดูไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะก็คือ ยังมีนักกีฬาแบดมินตันนะหญิงเดี่ยวที่กำลังแข่งขันอยู่นะชาวสเปนแข่งกับจีนหรือยังไงนะคะจำไม่ผิดนะ ก็ สเปนซึ่งน่าจะเป็นมือหนึ่งด้วยนะก็กำลังนำอยู่เลยนะนำไปแล้วเซตหนึ่งกำลังนำอยู่ปรากฏว่า ระหว่างเล่นนี่เกิดปัญหาข้อเข่าพลิกนะทำให้เขาลงไปแบบเจ็บปวดมากเลยนะแล้วก็เขาก็คือความที่เป็นนักกีฬาที่ใจสู้เขาก็พยายามที่จะฝืนลงเล่นต่อนะซึ่งสุดท้ายก็ไม่สามารถแข่งขันต่อได้อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการแข่งขันกีฬานะคะซึ่งเราต้องระมัดระวังในฐานะผู้สูงอายุจริงๆคุณพ่อก่อยเองเนี่ย คุณพ่อก็เป็นนักกีฬาแบดมินตันนะก็เป็น สมัยก่อนคุณพ่อเป็นแพทย์ประจำทีมแบดมินตันของประเทศด้วยนะก็เล่นแบดมินตันมาตั้งแต่หนุ่มๆเลยแล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ว่าเกิดอุบัติเหตุ ระหว่างเล่นเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เป็นเหตุเป็นปัญหาที่หัวเข่าต้องไปผ่าเข่าแล้วก็ทำให้หยุดเล่นไปเลยอันนี้เรื่องนี้ก็ยกมาเป็นตัวอย่างให้ต้องระมัดระวังกันในกรณีของผู้สูงวัยที่อยากจะเล่นก็ต้องอย่าหักโหมมากเกินไปนะคะอีกกีฬาหนึ่งที่อยากแนะนำมากเลยนะท่านผู้ฟังก็คือ มันชื่อว่าพิกเกอร์บอลนะอันนี้เป็นกีฬาใหม่มาแรงมากนะเป็นกีฬาที่เหมือนกับเป็นการผสมผสานระหว่างแบดมินตันเทนนิสแล้วก็ปิงปองเข้าร่วมเข้าไว้ด้วยกันนะคะสนามที่เล่นเนี่ยมันจะเป็นสนามที่เล็ก เล็กกว่าสนามเทนนิสนะคะสามารถที่จะเล่นเดี่ยวก็ได้เล่นคู่ก็ได้คู่ผสมก็ได้อุปกรณ์ก็คือจะเป็นไม้ตีลูกบอลพลาสติก แล้วก็มีเน็ต ไว้ตรงกลางสำหรับตีข้ามคู่ต่อสู้ระหว่างกันนะกติกาเล่นก็จะคล้ายๆกับเทนนิสนะคะ แต่ว่าแค่อุปกรณ์มันแตกต่างกันนะคะอุปกรณ์ก็จะแบบอยู่ระหว่างกลางระหว่างไม้เทนนิสกับไม้ปิงปองอะ ผู้ที่เล่นเนี่ยก็ต้องสายตาไวนะก็คือเน้นในเรื่องของความว่องไวนะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของความสมดุลในการทรงตัวนะแล้วก็ทักษะการคิดนะก็คือวิธีการตียังไงให้ข้ามไปทางผู้ต่อสู้ได้ชนะผู้ต่อสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ อันเนี้ยก็ผู้เล่นเนี่ยหรือนักกีฬาก็จะมีโอกาสได้รับบาดเจ็บน้อยกว่าการเล่นเทนนิสเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กำลังเยอะมากเท่านั้นนะแล้วก็ แต่ก็เคลื่อนไหวได้มากกว่าปิงปอง นะคะแต่ก็เล่นไม่หนักเท่าเทนนิสซึ่งก็นับว่าดีมากเลยอันเนี้ยต้องบอกว่าเหมาะแล้วก็เป็นที่นิยมมากในหลายๆประเทศแล้วบ้านเราเองก็เริ่มมีคนหันมาเล่นเยอะแล้วนะทั้งกลุ่มวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยทำงานนะแล้วก็ คนสูงอายุก็เล่นเยอะมากแล้วด้วยนะ ก็มีผลการวิจัยสนับสนุนด้วยนะว่าคุณประโยชน์ของกีฬาพิกเกิลบอลเนี่ยเขาก็ไปทดสอบกับผู้สูงอายุประมาณ150คนที่ สนใจกีฬานี้นะแล้วก็เล่นเป็นประจำเนี่ยเขาก็สำรวจได้ว่ากีฬานี้ช่วยในเรื่องของการลดระดับภาวะซึมเศร้าได้ด้วยนะแล้วก็ช่วยในการทำงานของการประสานงานระหว่างมือตาเนี่ยได้ดีขึ้นมีความคล่องตัวมากขึ้นในการเคลื่อนไหวต่างๆรวมถึงกล้ามเนื้อก็แข็งแรงมากขึ้น และถ้าเกิดใครเล่นเป็นประจำจริงๆนะคะก็มีประโยชน์ต่อการทำงานของระบบหัวใจหลอดเลือดแล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยนะก็แนะนำให้เล่นประมาณ ครั้งละ1ชั่วโมงประมาณสัปดาห์ละ3ครั้ง4ครั้งถ้าใครสนใจลองไปหาข้อมูลดูนะมีสนามพิกเกิลบอลหลายๆที่ที่เปิดอยู่ในเมืองก็มีนะก็ลองไปดูแล้วลองไปหัดเล่นดูนะคะกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่แนะนำก็คือปิงปองปิงปองนี่ก็เหมาะกับผู้สูงอายุนะเพราะว่าคือมันไม่ต้องกระโดดโลดเต้นเยอะมากนะแล้วก็ฝึกช่วยในการฝึกความคล่องแคล่วของร่างกายนะช่วยในการฝึกสายตานะเพราะว่าสายตาต้องไวจริงๆในการจับลูกปิงปองนะอาศัยความรวดเร็วแล้วก็ไหวพริบ ปฏิทานเยอะมากเลยนะคะต้องคิดว่าจะตียังไงที่ให้ผู้ต่อสู้เขารับไม่ได้นะ ไม่ต้องออกแรงมาก แต่ใช้ความเร็วอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของป้องกันความเฉื่อยชา นะผู้สูงอายุบางทีก็เคลื่อนไหวช้าเล่นอันนี้ก็จะทำให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะมีผลดีต่อสมองด้วยนะแล้วก็ อันเนี้ยช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาวิจัยมาและที่สำคัญก็คือว่าเป็นกีฬาในร่มเนาะไม่ต้องไปออกแดดไม่ต้องไปร้อนแดดอะไรเงี้ยก็เหมาะสมเหมือนกันนะคะ กีฬาอีกประเภทหนึ่งค่ะที่แนะนำก็คือโบลิ่งนะโบลิ่งนี่ว่าเป็นกีฬาที่เราคุ้นเคยกันดีนะเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะโบลิ่งนี่ก็ส่งเสริมในเรื่องของการสร้างความสมดุลให้กับร่างกายการประสานงานระหว่างมือแขนขาสายตานะแล้วก็ช่วยออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะจากน้ำหนักลูกโบลิ่งที่เราโยนไปแต่ละครั้งมันก็ถือเป็นการมันยกเวทในตัวนะอันนี้ก็ช่วยอีกอันนึงก็คือเรื่องของสังคมนะเพื่อนเยอะนะชวนเพื่อนไปเล่นเป็นกลุ่มอันนี้ก็ดีมาก อีกกีฬาหนึ่งค่ะก็คือกอล์ฟนะกอล์ฟนี่ก็ เป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุจริงๆเพราะว่าไม่ต้องมีแรงกระแทกเท่าไหร่นะแล้วก็ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็นิยมด้วยนะนิยมเพราะว่า ชวนกันไปเป็นกลุ่มก๊วนเนาะมีเพื่อนก๊วนเล่นกอล์ฟนะคะออกไปเล่นประจำทุกสัปดาห์เดินกันไปคุยกันไปสังสรรค์กันไปผ่อนคลายนะแต่ก็ได้เหงื่อเนาะได้เหงื่อจากการเดินได้เหงื่อจากการวงสวิงต่างๆนะประโยชน์ของการเล่นกอล์ฟเนี่ยเขาก็มีการทำวิจัยมาเหมือนกันนะเขาบอกว่าคนที่เล่นกอล์ฟเป็นประจำโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นนะทำให้ยืดอายุได้ด้วยนะแต่ก็ที่ต้องระวังนิดนึงสำหรับบ้านเราก็คือ อากาศบ้านเรามันร้อนจัดเนาะบางทีผู้สูงอายุถ้าไปออกรอบแล้วแบบวันไหนที่แดดร้อนมากๆแดดร้อนจัดๆนี่ก็อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนเป็นลมหน้ามืดได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง กีฬาต่อไปก็คือวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลนี่ก็เป็นที่คุ้นเคยกับบ้านเรานะมีนักกีฬาทีมชาติ เก่งๆเยอะเลยนะคะเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วก็ประโยชน์ของวอลเลย์บอลก็มีมากเลยนะเช่นช่วยเผาผลาญพลังงานนะช่วยในเรื่องของการ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะแล้วก็ช่วยในการประสานมือตาเท้าแต่ว่าวอลเลย์บอลก็ถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุก็ต้องระวังนิดนึงนะในเรื่องของการกระโดดอะไรเงี้ยการกระแทกนะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ กีฬาอีกประเภทหนึ่งที่แนะนำคือว่ายน้ำนะว่ายน้ำเนี่ยดีต่อสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดแล้วก็ช่วยมากเลยในเรื่องของการบริหารข้อเข่า หรือข้อต่างๆของร่างกายนะ กีฬาเนี้ย กีฬาส่วนใหญ่มันจะมีแรงกระแทกสูงใช่ไหมแต่กีฬาว่ายน้ำเนี่ยเป็นกีฬาที่เหมาะมากสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าแทบจะไม่มีแรงกระแทกเลยแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบริหาร ร่างกายให้ดีด้วยนะ สิ่งที่แนะนำสำหรับผู้สูงอายุนะคือถ้าเกิดใครชอบว่ายน้ำแล้วก็สัปดาห์ละสักประมาณ3ครั้งนะ4ครั้งก็ ว่ายน้ำไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็อย่าหักโหมนะสิ่งที่เขาแนะนำสำหรับผู้สูงอายุในการว่ายน้ำก็คือ ควรจะเลือกสระว่ายน้ำที่ไม่ลึกเกินไปนะ คือประมาณ120เซนเนี่ยคือเมตรกว่าๆอย่างเงี้ยนะคะคืออย่าให้ลึกเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือแบบเกิดเป็นตะคริวอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่คือจะได้มีคนลงไปช่วยได้หรือจะได้ช่วยตัวเองได้ทันนะอุณหภูมิของน้ำก็สำคัญนะก็ ควรจะดูที่สระน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณ 26-36 องศาเป็นอุณหภูมิอากาศปกตินะเพราะว่าร่างมันจะช่วยทำให้ระบายความร้อนในร่างกายได้ดีแล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นานมากขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นน้ำในสระที่เย็นเกินไปหรือร้อนเกินไปบางทีมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อทำงานไม่ดีแล้วอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตะคริวได้ด้วย แต่ที่สำคัญอยากจะเน้นสำหรับผู้สูงอายุคืออย่าหักโหมเกินไปนะ เน้นการว่ายไปเรื่อยๆเน้นลอยตัว ผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวต่างๆก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้เพราะไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องการหกล้มหรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องข้ออักเสบต่างๆนะอันนี้ น้ำก็ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายได้ดีมากเลย นอกจากการว่ายน้ำธรรมดาแล้วนะที่อยากจะแนะนำก็คือ การกีฬาอีกประเภทหนึ่งก็คือแอโรบิกในน้ำนะอันนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันคือช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนช่วยให้หัวใจทำงานดีขึ้นช่วยการเผาผลาญไขมันช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ คนที่ว่ายน้ำไม่เก่งก็อาจจะเต้นแอโรบิกในน้ำก็จะทำให้สนุกด้วยเพราะส่วนใหญ่แล้วการเต้นแอโรบิกในน้ำเขาก็จะเต้นกันเป็นกลุ่มนะแล้วก็จะมีท่าประกอบต่างๆทำให้เพลิดเพลินสนุกสนานได้ดีแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ นอกจากว่ายน้ำนะอีกประเภทหนึ่งที่ ผู้สูงอายุนิยมกันเยอะก็คือวิ่งนะคือเขาบอกว่าวิ่งนี่เป็นกีฬายอดนิยม เลยสำหรับผู้สูงอายุเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า ทำได้ง่ายเนาะไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดๆมีรองเท้าวิ่งมีเสื้อมีกางเกงก็ ไปได้แล้วนะคะ ผู้สูงอายุบ้านเราก็หันมาวิ่งกันเยอะนะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นชมรมตามสวนสาธารณะต่างๆนะ แล้วก็ในสมาชิกในกลุ่มเขาก็มีการดูแลช่วยเหลือกันดีมากเลยนะแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่ดีนะก็มีการ ชวนกันไปทำกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจากการวิ่งด้วยนะ นอกจากวิ่งธรรมดาแล้วนะก็อาจจะพัฒนาไปเป็นวิ่งมาราธอนหรือเป็นไตรกีฬาได้ด้วยผู้สูงอายุก็นิยมมากนะแต่ก็ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างเดียวสำหรับการวิ่งก็คืออุบัติเหตุเนาะหกล้มได้หรือว่าในการแข่งมาราธอนเนี่ยบางที มันต้องใช้พละกำลังและการอดทน อย่างต่อเนื่องนานๆนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็ความเหนื่อยล้าด้วยนะ นอกจากวิ่งแล้วก็มีปั่นจักรยานนี่ก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุนะนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เพลิดเพลินไปตามเส้นทางต่างๆนะแต่สิ่งที่ ต้องระวังก็คือความเร็วของจักรยานเนี่ยที่มันควบคุมได้ยากมาจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะ ก็ผู้สูงอายุก็อย่าปั่นจักรยานเร็วจนเกินไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดต้องปั่นไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นโดยเฉพาะ ถ้าเกิดใครปั่นไปตามถนน ต่างๆนะแล้วก็ที่บางทีไปตามเส้นทางที่มี รถขับอยู่ด้วยตามถนนหนทางต่างๆก็ต้องระมัดระวังรถแล่น ข้างๆด้วยบางทีมองไม่เห็นก็ถูกชนได้นะทางที่ดีผู้สูงอายุที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่กีฬาปั่นจักรยานก็แนะนำให้ปั่นในพื้นที่ปิดเช่นในสนามกีฬาก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ ไทเก๊กก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งนะที่เน้นเรื่องความเคลื่อนไหวที่ช้าๆนะการมีสมาธิ แล้วก็แรงกระแทกต่ำอันนี้ก็เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุอยู่แล้วนะ ไทเก๊กก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในชมรมใกล้ๆกับวิ่งนะตามสวนสาธารณะต่างๆอันนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันแล้วก็อีกอันนึงก็คือโยคะนะคะโยคะ ก็จะคล้ายๆไทเก๊กนะแต่ว่าโยคะก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นนิดนึงนะแล้วก็ ทำเองก็ได้นะโยคะดูตามYouTube ต่างๆก็ได้นะหรือแม้กระทั่งไปตามพวกโรงยิมต่างๆฟิตเนสต่างๆเนี่ยก็ชวนกันไปเป็นกลุ่มอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการ ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวเพิ่มความสมดุล ได้ด้วยนะอันนี้ก็เหมาะกับผู้สูงอายุเหมือนกัน กิจกรรมเข้าจังหวะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเบาๆกีฬาเบาๆเนาะ ที่ให้ความสนุกสนานด้วยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพหัวใจอัตราการเต้นของหัวใจรักษาสมดุลของร่างกายอันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ อีกกีฬาหนึ่งนะคะเป็นกีฬากลางแจ้งนะที่แนะนำก็คือเปตองนะเปตองนี่ก็จัดเป็นกีฬาที่ผู้สูงอายุชื่นชอบเหมือนกันเพราะวิธีการเล่นก็ไม่ได้หนักหน่วงนะก็คือคล้ายๆกับโบลิ่งนะคะเพียงแต่ว่าลูกเปตองมันเล็กกว่านะแล้วก็ ช่วยป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของข้อเสื่อมต่างๆช่วยในเรื่องความสมดุลของแขนขานะคะช่วยในเรื่องของสายตา แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสมาธินะ กีฬาเปตองนี้ก็แนะนำนะว่า ถ้าเป็นไปได้นี่ก็เล่นเป็นประจำนะสักวันละครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะก็สักประมาณสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งอันนี้ก็ ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ชวนเพื่อนๆกันมาเล่นเป็นกลุ่มนี้ก็ได้ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ กีฬาอีกประเภทหนึ่งเนาะที่อยากจะแนะนำก็คือสนุกเกอร์นะถ้าใครชื่นชอบสนุกเกอร์นะสนุกเกอร์ก็เป็นกีฬาที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเหมือนกันนะคะเป็นกีฬาเบาๆนะเน้นในเรื่องของการฝึกสมาธินะการใช้ ความแม่นยำในการกะสายตานะคะหรือถ้าเกิดใครที่สนใจเรื่อง ยกน้ำหนักเนาะอันนี้แนะนำมากเลยก็คือพวกเล่นเวททั้งหลายนะ เดี๋ยวนี้ก็นิยมกันมากนะคะ พวก weight training นะ จริงๆเรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุอยู่แล้วนะ ถ้าใครที่สนใจในเรื่องของการ ยกน้ำหนักก็ ลองปรึกษาดูนะคะ ว่ามันมีน้ำหนักขนาดไหนที่เหมาะสมกับกล้ามเนื้อของเราแล้วจริงๆก็แนะนำว่าควรจะต้องมีครูฝึกนิดนึงนะ อีกประเภทหนึ่งที่คล้ายๆกันแล้วก็ไปด้วยกันได้เลยก็คือในเรื่องของกีฬาเพาะกาย แล้วเวลาที่เราพูดถึงเพาะกายเราจะนึกถึงภาพของนักกีฬาผู้หญิงนักกีฬาผู้ชายที่ขึ้นมาเบ่งอวดกล้ามกันใช่ไหมกีฬานี้เนี่ยผู้สูงอายุก็ เล่นได้แล้วก็ ถ้าใครเคยดูนะคะผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยที่เป็นนักเพาะกายอาวุโสเนี่ยอายุ 69 ปี 70 ปีเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าอายุไม่ใช่ขีดจำกัดในการที่จะรักตัวเองหรือเล่นกีฬาเลยนะถึงขนาดที่มีชมรมเพาะกายผู้สูงอายุในประเทศไทยเราแล้วด้วยนะ อย่างการไม่ว่าจะเป็นการ weight training หรือการยกน้ำหนักอันนี้มันช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายแบบแรงต้านนะซึ่งอันนี้จะช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยนะ อีกประเภทหนึ่งทิ้งท้ายไว้ก็คือในเรื่องของแอโรบิกนะคะผู้สูงอายุก็ชื่นชอบนะเต้นแอโรบิกทุกวันทุกเช้าเนี่ยตามชมรมต่างๆนะตามสนามกีฬาต่างๆเดี๋ยวนี้เขาก็มีครูมาสอนเต้นแอโรบิกผู้สูงอายุก็ไปเต้นได้นะคะนี่ก็ เสริมสร้างในเรื่องของความแข็งแรงความเคลื่อนไหวตลอดเลยทุก ส่วนของร่างกายเลยนะคะข้อควรระวังที่อยากจะแนะนำนิดนึงสำหรับผู้สูงอายุที่ อยากจะเล่นกีฬานะก็คือดูในเรื่องของสุขภาพเรานิดนึงถ้าเกิดใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเช่นอาจจะมีโรคเรื้อรังโรค หัวใจหลอดเลือดความดันเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวนิดนึงว่าเราสามารถเล่นกีฬาที่เราชื่นชอบได้ไหมนะคะแล้วก็ใครที่เริ่มต้นเล่นแรกๆก็อย่าไปหักโหมนะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่างใครที่วิ่งอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเริ่มต้นวิ่งแบบเบาๆวิ่งช้าๆสลับเดินไปก่อนวิ่งช่วงสั้นๆไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่า ร่างกายแข็งแรงขึ้นก็ค่อยๆเพิ่มระยะเวลาเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้มากขึ้นแล้วก็อย่าท้อนะบางคน อยากจะเล่นนะเล่นไปได้สักพักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เอาแล้วนะคะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่า ลองเล่นดูลองชวนเพื่อนๆไปเล่นดูก็จะมีแรงจูงใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าเล่นให้หักโหมนะบางคนเล่นกีฬาแน่นอนมันมีแพ้มีชนะนะบางคนก็เล่นแบบเราเอาเป็นเอาตายเลยนะลืมนึกถึงสภาพร่างกายตัวเองอันนี้ก็จะทำให้มีปัญหาได้ด้วยนะถ้าเกิดใครเล่น กีฬาที่ใช้ความเร็วก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นถีบจักรยานก็ต้องอย่าลืมหาหมวกกันน็อกนะคะแล้วระหว่างเล่นถ้ามีอาการปวดอาการตึงอาการปวดเมื่อยนี่ก็ต้องหยุดนะอย่าฝืนเล่นต่อนะถ้าเกิดมีอาการบาดเจ็บ แล้ว มันไม่หายนะมันแย่ลงอันนี้ก็ต้องอย่าปล่อยไว้นะคะต้องพาไป พบแพทย์นิดนึงนะคะแล้วก็เวลาเล่นก็อย่าเล่นคนเดียวนะจริงๆชวนเพื่อนๆเล่นหลายคนก็ดีเหมือนกันได้มีเพื่อนด้วยแล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่มีอุบัติเหตุก็ยังมีคนช่วยเหลือได้นะคะ ในปัจจุบันนี้จะเห็นว่าสมาคมต่างๆเขาก็มีการรวมตัวกัน ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเล่นกีฬากันมากขึ้นนะมีทั้งระดับประเทศก็มีนะระดับนานาชาติที่เน้นการแข่งขันกีฬาสำหรับผู้สูงอายุนะถ้าใครสนใจก็ลอง ไปดูนะคะอย่างประเทศไทยเราเองค่ะก็มีสมาคมหลายๆสมาคมเลยนะเช่นสมาคมกีฬาผู้สูงอายุไทยนะที่ จัดแข่งขันกีฬาสำหรับผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องมาตลอดเลยนะสมาคมเทนนิสสูงอายุไทยสมาคมกรีฑาผู้สูงอายุไทยก็มีกีฬาเพาะกายผู้สูงอายุก็มีนะคะอันนี้ก็ ใครสนใจก็ลองไปศึกษาดูนะคะนอกจากนั้นเดี๋ยวนี้บ้านเราก็เห็นนะพวกฟิตเนสต่างๆเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงฟิตเนสแล้วเราจะนึกถึงแบบที่พวกคนหนุ่มสาวไปออกกำลังกายกันนะคะเดี๋ยวนี้ก็เห็นโฆษณาเยอะมากเลยนะที่เขาเน้นฟิตเนสสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเขาจะมีเทรนเนอร์ที่เขามีประสบการณ์ในเรื่องของการให้คำแนะนำผู้สูงอายุที่อยากจะออกกำลังกายในฟิตเนสอันนี้น่าสนใจมากนะคะเพราะผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้นแล้วก็ อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะก็อยากจะไปออกกำลังกายก็ชวนเพื่อนๆกันไปเป็นกลุ่มอันนี้ก็ดีนะคะได้สังคมได้สุขภาพด้วย ปอยเชื่อว่าในอนาคตอันไม่ไกลนี้นะจริงๆประเทศไทยเราก็ น่าจะมีการเข้าร่วมการแข่งขันพวกกีฬา ทีมชาติที่เป็นกีฬาผู้นักกีฬาอาวุโสมากขึ้นนะคะแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆประเภทกีฬาในบ้านเรานะก็ควรจะต้องหันมารณรงค์แล้วก็เปิด ให้ผู้สูงอายุเข้ามาเป็นนักกีฬาแล้วก็ร่วมแข่งขันด้วยได้นะเพราะว่า จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนนะก็ ให้ประโยชน์กับสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะในผู้สูงอายุด้วยนะใครจะไปรู้นะคะว่าในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้านะอาจจะมี ตัวแทนนักกีฬาอาวุโสของไทยนะที่สามารถที่จะไปเข้าแข่งขันในระดับนานาชาติแล้วก็คว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะแล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ